สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องสองดาราในอดีต สันติสุขกับจินตหรา ทั้งสองแสดงภาพยนตร์ด้วยกัน เรื่อง “รัก...ใคร่” เมื่อปีพุทธศักราช 2530 ทั้งคู่เคยเป็นดารานำแห่งยุคและคบหากัน 1. หนุ่ม สันติสุข พรหมศิริ เกิดวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 ที่จังหวัดสิงห์บุรี 2. แหม่ม จินตหรา สุขพัฒน์ เกิดวันที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2508 ที่สมุทรปราการ ภาพยนตร์เรื่อง “รัก...ใคร่” คมสัน พงษ์สุธรรม กำกับการแสดง เข้าฉายเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2530